อืมเจอคุณหน่อย กาสดัสสดาวเลย อือฮึ อืม แปลกๆนะ ก็ดูแปลกๆนะโหหน้าเบี้ยเราพังหมดเลยนะครับ หน้าเบี้ยเราพังหมดเลยไปนะครับ หน้าเบี้ยเราพังหมดเลยงั้นก็ไม่ต้องมีไปเลยแล้วกันครับหน้าเบี้ย มาจับเม็ดโคนถอยไป defense น่าจะแน่นครับ จับโคนนะ ผมต้องถอยไปรับ มาจับโคนหรือโคนถอยไปอีก ม้าผูกม้าถอย อือหือ ลองบุกแบบ บ้าระห่ำดูนะครับ อืมเรากินเบี้ยแล้วกินเรือนะ อืม อือหือ กินลุกนะครับ กินโคนลุกนะครับก็กลับมากินเรือ โอ้พลาดนะต่อเรือเฉยเลยนะ ผมเบอร์ตอนนี้ ตีแบบมั่วๆแล้วนะครับ ไม่น่าชนะนะแต่ว่า เอ้ยตรงนี้อาจจะชนะได้นะเนี่ยเพราะว่าเขาเดินผิดเหลี่ยมนะ กินนะครับ ตรงนี้ออกไม่ได้อยู่ดีนะครับ แพ้นะครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับ โอ้โห ชนะแบบเหลือเชื่อนะ เบอร์มากนะครับวันนี้เดินงงมากเลย แต่ก็ ยังชนะนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับ ยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้และอยากจะศึกษาก็สามารถซื้อคอร์สเรียนผมได้ซึ่งมีทั้งไม้โยงขวาสู้ทุกลูกไม้ขวาตีไม้ซ้ายคือมีเจาะเฉพาะรูปแบบลึกๆหรือจะแบบว่าเอาเป็นแบบ เคลียร์ shortcut ก็จะมีนะครับมีหลายแบบนะครับ สามารถติดต่อมาได้ทางเพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลหรือคารวะผู้ใฝ่รู้ก็ได้นะครับ นี่เขาไม่เดินเนาะรอเขา รอเขากัน เดี๋ยวผมเน็ตค้างหรือเปล่านะ เฮ้ยผมน่าจะอ้อไม่ค้างนะ โอเคยังไม่ยอมนะ ได้มือรอแล้ว อืมฮึเพราะงั้นก็คงไว้เท่านี้นะครับเพราะว่าน่าจะยอมแล้วแหละแต่นานเหลือเกินโอเคครับสวัสดีครับ